ถ้าดูใน YouTube แล้วมันยังไม่จุใจก็ตามไปดูต่อได้ใน Twitch MicknotMix นะครับ โอเค พอเข้ามาข้างในพี่ก็คิดได้แล้วว่าพี่ลืมอะไร
หึกุญแจ
โอ้ไม่ใช่ อืม มันคือกระสุน เฮ้ย ปลาสร้างกาโต เอ่อ มันไม่ตายสักทีวะไอ้เหี้ย เฮ้ย
หึ
อะไรวะนั่นน่ะ มีเพื่อนเฉย ใช้กระสุนอะไรอะเราอะ ขออนุญาตเลย โอ้ไรประโยชน์ มูด้า
หึ
เอ้ย ทำไมเสียงมาทางนี้ตกใจหมด แม่งเอ้ยใจสั่นเลยฟัก จู่ๆก็ระทึกใครวิ่งมาอีก
ตึกพยาบาลมีคน
เดี๋ยวนะนี่เอง
ตรงลาบอะ
แล้วเองจะไปจู่ๆไปโผล่ตรงนั้นได้ปะเนี่ย ทะลุไปเหรอ
ใช่ผมเดินทะลุมา
โอ้โหพี่ต้องวิ่งไปหาเองเหรอเนี่ย
สองคน
พี่กำลังไป
ตายคนหนึ่ง
สวย เฮ้ย อันนั้นเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ตรงคอนเทนเนอร์น้ำเงินน่ะ มี
อ่าเห็นแล้ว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 
เฮ้ย โอ้ เกือบ
ตายตายคน
หมดยัง
ที่อยู่หลังผมใช่ปะ
ใช่
โอเค
เมื่อกี้พี่ช่วยยิงอยู่ ทำแผลไปก่อน พี่ cover ให้
ไม่รู้มีอีกหรือเปล่า
เออ พี่ดูให้อยู่ พยายามฟังเสียงตีนด้วย
แม่งเอาท้องผมไปเฮีย
ฉีดยาอะไรก่อน ฉีดยาอะไรก่อน
ขอไปซ่อมตัวก่อน
เออ ไปด้วยกันเนี่ยแหละ พี่ช่วย ไม่รู้ว่ามันจะมีเพื่อนที่รออยู่ที่โรงพยาบาลเปล่า ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเราไปเช็คที่โรงพยาบาลด้วยกันก่อนเดี๋ยว ถ้ามันเคลียร์แล้วเราจะได้ไปหลุมศพได้แบบสบาย
แล้วผมเห็นปืนไว้แล้วปืนมันน่าจะดีนะ marksman
เออ S เหมือนจะ เอส วี ดี นะ เอส วีดีแบบ
ผมเห็นแต่ผมเห็น scope มาแล้ว scope ไปสีแดงๆอะ
โอ้สโคปตัวแพงเลยดิ เออ ได้เวลาบอกเลย ดีนะพี่
ขอเติมแม็กก่อนเดี๋ยวนี้พี่พี่มาเติมทันอ่ะพี่มาเติมวิ่งมาเติมทันอ่ะเออ
ดีนะพี่กล้า พี่กล้าออกแบบพี่รู้เลยว่าตรงนั้นมันไม่ใช่เอง เพราะเองใส่แขนสั้น ไอ้นั่นไม่แขนยาวสีขาวไอ้สัส กูกราดเลย เองยังของยังแบกไหวไหมล่ะ
สี่สิบแล้วอ่ะมันมีเกาะดีด้วยพี่เอาปะล่ะเกาะเกาะที่พี่แบกเมื่อวานอะ
เออ ถ้าพี่ยังมีกระเป๋าอยู่ ไปไปคัดก่อนไป ว่าเองจะเอาอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่กัน ยิงกันมันชิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
สวย
ดูก่อนใจเย็น หลบก่อน
ผมว่าแล้วว่าผมได้ยินเสียงมันอยู่แล้ว
เออ
ตอนแรกอ่ะ
ไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือไหมแต่เดี๋ยว
มันหิวไอ้เหี้ยมันจะวิ่งหลูดของผมไอ้สัส
เออมันเห็นแบบอู้หูศพตัวนั้นยังเต็มอ่าโดนกระทืบพี่
<laughs>
<laughs> โอ้ฉันได้กินของดี แกพลาดแล้วโดนไล่หมดมันไม่มีของดีสำหรับแกตั้งแต่แรกแล้ว
ผมจะเนตเนตไปฝั่งขวา
โอเค
ที่ผมเคยเคยนั่นน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะชิดพี่จะชิดกำแพงซ้ายไป
เคยผ่าตัด เนตซ้ายด้วยผมจะเนตซ้าย
แต่เมื่อ แต่เมื่อกี้มันโอเคได้
เนตซ้ายไกล
แต่เหมือนมันวิ่งมาจากทางขวา มันวิ่งมาจากทางขวาพี่ว่าไม่น่าจะไอ้นี่นะ โอ้โหยิงกันดูดิ
แต่ว่าก่อสร้างบวกกันเราจะไปจริงเหรอ
ดูดดูดแล้วออกแต่ยังไงเราต้องผ่านก่อสร้างอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันยิงชัดเจนจังวะโอ้ยน้องกระเป๋ามันดีมากเลยนี่นะ ส่วนไอ้หมอนี่ซวย โอ้ยมันมันมีคิดซูเปอร์วีแล้วก็เกาะ เกาะเกาะสมูเกาะซามู
นี่เวลยี่ห้า โอ้โหของแต่งเหมือนเมื่อวานเลยเฮีย
อันนี้มันเป็น scav น้อง what the fuck
ไม่ใช่จะแคปผมเอาเอาเอาแข่งมาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวมันมีกุญแจอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแต่ละคนทำไมอิ่มจังอะพาราคอด
เออ มันดูแบบมันดูแต่งตึงกันทุกคนเลยเฮ้ย
จะเอาเกาะหรือเอาอะไรมาดีวะเอาเกาะดีกว่าไม่ไม่ลดเลย
เออเกาะหานี่แม่งก็
เฮ้ยนี่ไงพี่นมอ่ะกินนมดิ
มีเหรอ มามาใจเย็นนะอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีเหมือนกัน น้อง น้องมันมี
หึ
มันมีกล้อง scope night vision what the fuck กูใส่เลยครับกูไม่เอาเอาใส่เข้าไปในกล้องไม่ได้ไม่ได้ ไม่เคย กูไม่เคยตัวดักขนาดนี้มาก่อน เหี้ยอาหารกันนะมันกำลังร่อยเรื่อยๆนะ เราต้องไงนี่ โอเค กันไฟ
พี่เอาระเบิดไปผมให้
พอแล้วน้องพอเถอะกูมีห้าลูกแล้วไอ้เหี้ย
มันมีไฟปะพี่ออกได้ปะ
พระเจ้า พี่กำลังจะเข้าไปดูให้ อ๋อ โอ้ไม่ได้ น้อง เดินยาวอีกแล้ว เร็ว
เฮ้ยพี่ แซด บี ศูนย์หนึ่งสามออกได้
อยู่ตรงไหนอะ
ข้างหลังเราข้างหลังเราไงตรงใต้ก่อสร้างอ่ะ
หลังเราตรงก่อสร้าง
ใช่ใช่มันมีคนเปิดประตูไว้พี่มีกุญแจแฟกปะ
ไม่มี
หืม
ไม่มี
เราจะเสี่ยงไปดูปะล่ะ
ไม่ได้แล้วน้อง พี่ว่าเอาห้านาทีเนี้ยวิ่งตรงไปที่ แซด บี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง พี่ว่าโอเคกว่าวะซบเนี่ยเออศูนย์หนึ่งสามด้านหน้าเนี่ยเปิดได้ป่าวะมันอันนี้เรียกศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสองเลย
อันนี้มันหนึ่งสองเอ้ยนี่ไง มันมีหนึ่งสองอยู่ในอยู่ในทางออกเรา เฮ้ยเปิดเปิดแป๊บนึงไปดูดิ
มีไฟเปิดก็ออกได้พี่
เอ้ย ขอละ ขึ้นมา เฮ้ยออกแล้วนะออกได้เร็ว เย้ <laughs> แล้วกูบอกเลยนะว่าคิดซูเปอร์วีนี้จะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า
จริงแยกคู่นะต้องแยกคู่เท่านั้น
แยกคู่ได้ก็ดีสิสัตว์มันใช่พีบี
แยกคู่ไม่ได้เฮียแม่งไม่ใช่พีบีเฮีย เกมโง่นี่แม่งยิ่งมือไม้อ่อนอยู่ไอ้สัส หมาเย็ดแม่เกิดบ้านบอสปะเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นเกมที่เขา
โอ้นางนางนะ
เอ้ยเราไปเอาเราไปติดนู่นก่อนเลยกิกเก็ตเกม
ไอ้ลิกลิกอะลิกลิกอะลิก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 อะ
ที่ไหนอะพี่ไม่รู้ทางอะ
ไอ้ตรงนั้นแหละตรงตรงเตียงอ่ะ
ขวามือใช่ปะหมู่บ้านบอสใช่ปะ
เออเออเออตรงเตียงอ่ะ
ไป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 ทางนี้นี่
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกคล้ายจะเป็นลมทาถูทาถู
ว่าไม่รอดแน่แบบเนี้ย
ว่ามันรอดแน่เลยเตย
พี่เลือกสิงคโปร์กันหรือเปล่าตอนเข้ามา
ไม่นะ
มาพี่เป็นสิงคโปร์อยู่แล้ว
พี่เล่นเกม
ไม่นะเพราะว่าผมก่อนผมเข้ามามันเลือกเป็นอให้ผม
ปิงพี่ก็ไม่ขึ้นอ่ะ
อเอเชีย
เออขวามือบนไม่มีสัญญาณแล้วอะ
อ่า
ไอ้เหี้ยทอนี่หว่าทอแร็กนาร็อกอะ
ไม่เคยฟังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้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 
เฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีโอ้ยยิงเพื่อนไอ้เหี้ยเต็มหลัง
ไอ้เหี้ยมันกระตุกเมื่อกี้
กูเห็นแล้ว
กู
ไอ้เหี้ยกระตุก
กูลูด
เหี้ยอะไรวะ
กูลูดหลังไอ้เหี้ยตั้มรัวหมดแม็กเลยสัส
ไอ้เหี้ยเลย แล้วมุมกูคือเหี้ยอ้าวไอ้ไอ้เหี้ยตั้มหลังแอนเลยแบบ นี่ตอนนี้อยู่ไหน
เฮ้ยอยู่ชั้นสาม
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
โอเคขึ้นแล้วด่านฟ้าเหรอ
เฮ้ยโอ้โหผมตายไอ้เหี้ยกระสุนหมดแม่งดันมาหามันอยู่ชั้นสามตรงรูแตกแล้วมันก็โดดลงมาหาผมเลย
เฮ้ย
ที่มันเจ็บมากอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อมันโดดลงไปชั้นสองใช่ปะ
ใช่มันโดดลงมาชั้นสอง left arm
ไอ้มิกกูอยู่ในห้องนี้นะห้องทางเชื่อม
โคตรเจ็บพี่แม่งโคตรเจ็บ
ห้องที่เชื่อมกันได้
ที่กระสุนหมดพอดีโหยเอ้ย
อ๋อได้ยินเสียงมาแล้ว
ได้ยินกูเลยใช่ปะ
กระสุนกากเลยไอ้เหี้ยยิงกูเนี่ย
เออ เอาแม่งเลยดีกว่าวะไม่ไหวแล้ววะ
มันวิ่งมันวิ่งอยู่ตรงบันไดกลาง
กูเนี่ยวิ่งกูเนี่ยวิ่ง
อ๋อ อ๋อมึงจะวิ่งไปไหนวิ่งไปบันไดกลางปะ
ไปหาแม่งนี่แหละ
ชีวิตกี่ <coughs> ชีวิตฮะ
แกฆ่าน้องฉันแกไม่รอดแน่
ลอง นี่ก็ได้ครับเล่นเบาๆก็ได้หรือว่าจะเล่นยังไง ได้ครับ
ดูใช่ไหมรูไหนวะ อ๋อกูรู้ละ อ๋อมีตรงนี้เหรอ
อันนี้มึงใช่ปะ
ใช่กูยิง
น่าจะเป็นเสียงมึงถ้างั้นอะ กลัวหลงมากเลยไว้อะ กูอยู่ตรงแท่งไฟสีเหลืองๆอะเสาไฟสองอันสีเหลืองๆอะ หลังกล่อง
ไปดิ
ตอนนี้เจอศพไอ้ตั้มยัง
กูไม่เจอ
ของหุ่น
แล้วมันพูดภาษานั่นด้วยนะ
พอกูเล่นเสร็จ
พูดภาษาจีนเฉาเฉาวังเฉามาฮั่นใส่กูด้วย
เดี๋ยวต้องไปเพราะว่ากูตาย อ่ะ
เนี่ยมันมีคราบเลือดตรงกูนะแต่ว่า อ๋อกูเจอศพมันละ
กูกำลังเช็คห้องทีละห้องอยู่
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วเอาแบบเซนเพเลยนะ แม่งอยู่ห้องหน้ากูเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วก็เป็นอย่างที่พูดดีๆด้วย
ตรงไหนวะ
ชั้นสองมีชั้นสอง
ตายแล้ว
กี่ตัว
ไว้
กูกำลังวิ่งไป
ตัวเดียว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 
กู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 
เออกูนี่เออ
โอเค
เซนเพจริงเย็ดแม่รู้อยู่แล้ว ฆ่าน้องกูอะอยู่เปรตแต่มันแม็กหกสิบนัดเลยนะ
ที่ผมว่าแล้วทำไมมันยิงผมตายผมสามสิบนัดแล้วผมหมดไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮียเวลสามเอ็ดดาร์เกอร์หนึ่งหนึ่งเก้า มันมัน มันโอ้ มึงมีแม็กหกสิบนัดแค่แม็กเดียวเหรอ สุเรศว่ะแบบสมเพศอะ แบบ
ไอ้เหี้ยคือไม่ใช่อะไรนะเว้ยคือเสียงไอ้เหี้ยมีกับไกล ใกล้กูมากแต่ว่าตัวจริงอยู่ไกลสัตว์อะ
อืม
วิ่งมาไกลระดับหนึ่งเลยอะ
เฮียไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ ฆ่ามันได้ต้องเย็บว่ะแขนกูขาดสองข้าง เอ้ยแขนขาดข้างหนึ่งขาขาดข้างหนึ่งการตายของเองจะไม่สูญเปล่าน้องชาย
เดี๋ยวไปเก็บของตั้มก่อน
เออเดี๋ยวไปพร้อมกัน หรือไม่ก็ออกไปก่อนแต่เช็คด้วย โอ้ยาอย่างเยอะเลยสัตว์
ตั้มอะไรปะ
อืมไม่เอาขอแค่เอาไปปืนไปทิ้งแค่นั้น
ทำประกันไว้ใช่ไหม
เอาปืนทิ้งนะ
เย้
ใช่ใช่ใช่
ปืนอย่างเดียวเหรอ
ปืนอย่างเดียวปืนหัวฟังหมวกอะไรทิ้งไว้หมดเลยก็ได้ <coughs> ทำไปแค่นั้นแหละ กระเป๋าด้วย โยนทั้งกระเป๋าเลยก็ได้
แม่งพลาดอย่างเดียวคือมันไม่ยอมมาแบบมาอัดกูเพราะว่ากูกำลังเปลี่ยนแม็กได้เซเป็นแม็กแต่ไม่เสือกออกมานี่
ว่า
ย่า
ไปได้ไปได้เลย
กอกปาก แล้วก็ โอเค
มิกรอในห้องนั้นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งมา
โอ้ อ้าวทำไมวะ
กูจะไปกินอาหาร
อ๋อ
ตัวผมอาหารเต็มแหละในกระเป๋าอ่ะอาหารว่าเบิ่มเบิ่มเลย
เออว่ะกูก็ต้องการอาหารเหมือนกันหน่อยไปเข็มยังทำงานอยู่แกต้องรีบไป เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งเลยเนี่ยมันดีที่สุดแล้วคือการวิ่งแล้วเปลี่ยนแม็ก
เฮ้ย อยู่ไหนวะ วันนาโนบีเมื่อกี้ไม่ได้ยินปะ
โอเคมึงได้ยินยังมึงได้ยินยังมึงได้ยินยังมึงได้ยินหรือยัง
อ้าวอ้าว วิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกอย่าวิ่งตรงอย่าวิ่งตรง
กูวิ่งซิกแซกอยู่กูวิ่งซิกแซกอยู่กูวิ่งซิกแซกอยู่
ไอสัตว์อยู่ตรงไหนวะตอนไปเช็คไม่เสือกไม่ยิงขวยเอ้ย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยยังยิงอยู่
มันยิงได้ยังไงวะ เฮ้ยถ้ากูแม่งแรงหมดจบแล้วเนี่ยจบแล้วจบแล้ว
ตรงเนินข้างหน้านี้ปลอดภัย
ชมา ชมาเฮ้ย
ลงมา ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กระสุนสีแดงเลยเหี้ย
My God โอ้โหเอาบัตรคำไอสัตว์เกือบแล้วไอ้เหี้ย
ไปละไอ้เหี้ย
ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่
โอ้ยเอ้ยเหี้ยหลอนเลยสัตว์ตอนเข้าไปใกล้ๆแม่งไม่เจอเหี้ย
Yeah yeah.